มากันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเตรียมกลับมาให้แฟนๆ ได้ลุ้นร่วมเชียร์กันแล้วค่ะ กับรางวัลที่เรียกว่าเป็นงานประกาศรางวัลอันทรงคุณค่าอย่างนาฏราชครั้งที่ สิบห้า ของเรานะคะ เป็นงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจมากๆ ของคนในวงการบันเทิงค่ะ เพราะว่าเป็นการโหวตจากคนในสายอาชีพเดียวกันนะคุณ
นี่เขาเคยได้มาแล้ว ปีที่แล้วก็ได้มา
ความภาคภูมิใจ ซึ่งต้องบอกว่ากว่า สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเขาถือเป็นรางวัลที่คนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนรวมถึงพวกเราด้วยนี่แหละใฝ่ฝันอยากที่จะได้รับสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเหมือนเป็นรางวัลที่ได้รับการยอมรับจากคนในสายอาชีพเดียวกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
รางวัลนาฏราชรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุดของคนในวงการวิทยุโทรทัศน์ งานประกาศรางวัลนาฏราชจัดขึ้นโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่ต้องการจะสร้างมาตรฐานใหม่ในการตัดสินรางวัลและให้เห็นศักยภาพของคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอย่างแท้จริง
สัญญาว่าจะทำงานดีๆอย่างนี้ต่อมาเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลนาฏราชตัดสินด้วยการโหวตซึ่งเป็นเสียงโหวตที่มาจากคนทำงานและอยู่ในแวดวงเดียวกับประเภทรางวัลนั้นเท่านั้นนั่นหมายความว่าผู้ที่ได้รับรางวัลคือบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากคนทำงานจริง
สรยุทธสุทัศนจินดาครับเป็นต่อครับผม
ทองเนื้อเก้าค่ะ
สัญญาคุณากรจากรายการเจาะใจ
Club Friday The Series หกณเดชน์คุกิมิยะ
บุพเพสันนิวาส
รักเก้าอามระดินครับ
ณวัฒน์กุลรัตนรักษ์
มารีเบอร์เนอร์ครับผม
และด้วยเกณฑ์การตัดสินนี้เองทำให้รางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจและมีคุณค่าต่อจิตใจของพวกเขาแทบทั้งสิ้น
ดีใจนะคะดีใจมากๆ
ขอบคุณทุกท่านครับ
เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับรายการเป็นอย่างมาก
ขอให้รางวัลที่สามมิติได้รับในวันนี้ เป็นกำลังใจให้กับนักข่าวภาคสนามทุกช่องทุกคนด้วยครับ
ค่ะก็ อยากได้ ได้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่โหวตให้ค่ะแล้วก็ขอบคุณดอกส้มสีทองชมรักทุกอย่างที่เป็นดอกส้มสีทองแล้วก็รักเลยาค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นรางวัลที่ผมรู้สึกว่าผม respect สุดมันมาจากการโหวตของนักแสดงท่านอื่นๆมันใหญ่มันมีเกียรติมันรู้สึกว่าได้รับการยอมรับจากนักแสดงด้วยกันดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
รู้สึกภูมิใจมากที่คนในวงการกันเองโหวตให้ครับแล้วก็ ผมอยากที่จะขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้ นานมากแล้วครับก็ ครับผมขอบคุณครับ
รางวัลนี้เปรียบเสมือน แสงเทียนเล่มเล็กๆที่ส่องสว่างท่ามกลางแสงริบหรี่ของจอโทรทัศน์
คุณ
เรียกว่าเป็นงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติจริงๆนะคะ แล้วก็นาฏราชครั้งที่ สิบห้า ของเราเราจะได้มาลุ้นพร้อมกันแบบสดๆ แล้วในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ
ครับ
หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า เป็นต้นไป เจอกันได้เลยทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด มาลุ้นกันนะคะ
อืม